สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถมานำเสนออีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่เป็นเรื่องราวขึ้นมาก็เป็น Tesla นะครับที่ดูเหมือนว่าการชนของเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้แอดนำคลิปมาให้ดูกันอีกรอบนะครับ เป็นคลิปภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้นะฮะที่เขาอยู่ดีๆเหมือนกับเผลอเหยียบคันเร่งหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ slow ภาพกันให้ดูกันอีกรอบนะครับนี่นะฮะเขาเหมือนจะค่อยๆขับไปเพื่อที่จะจอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอยู่ดีๆก็ เป็นอะไรไม่ทราบนะครับขับไปแบบดีนะฮะไม่พุ่งเข้าร้านไปนะฮะซึ่งเรื่องราวอันนี้แอดก็เก็บความสงสัยไว้นะครับและแอดก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยทำไมขับอยู่ดีๆมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็มันเกิดเหตุแบบนี้มาค่อนข้างที่จะหลายครั้งครับสำหรับรถ EV นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ Tesla คันนี้ที่ผ่านมากับ Tesla ที่เขาเนี่ยพยายามที่จะแซงขวาแล้วหักหลบนะครับแต่ว่าเคสนั้นเนี่ยยังโอเคหน่อยที่มันไม่ได้มีการควบคุมรถที่ผิดพลาดนะครับแล้วก็ทุกคนยังจำเคสนี้ได้ไหมครับที่เกี่ยวกับ BYD Seal นะฮะที่เขาพยายามที่จะแซงนะฮะแต่กลับกลายเป็นการแซงของเขาเนี่ยเป็นการที่เร่งแซงมากเกินไปจนกลายเป็นรถพลิกคว่ำไปเมื่อที่แอดเนี่ยทำคลิปไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะเป็นกระแสอยู่ในเว็บบอร์ดของ BYD Thailand อยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้ไหมครับที่เป็นรถ Atto 3เนี่ยที่เขาขับรถไปนะฮะแล้วเผลอเหยียบคันเร่งพลาดจนทำให้ตกท้องนานะฮะ ซึ่ง 3-4 เหตุการณ์ตรงนี้นะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะฮะแต่สำหรับแอดเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแปลกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอุบัติเหตุลักษณะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแอดมินก็เลยไปหาข้อมูลเรื่องราวพวกนี้มานะครับให้มันใกล้เคียงกับเหตุการณ์ของรถ Tesla หรือว่ารถ EV อย่าง BYD มากที่สุดนะครับว่ามันจะมีทฤษฎีอะไรบ้างนะครับที่มันจะเป็นการให้ความรู้เพื่อนๆที่ขับรถ EV กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่จะสามารถรอดพ้นจากอุบัติเหตุเหล่านี้ได้นะครับแอดมินก็เลยไปหาข้อมูลมาในเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วก็เป็นประเทศจีนเหมือนเดิมนะครับเรื่องราวนี้นะฮะเป็นสื่อหนึ่งในจีนนะครับที่ชื่อว่า The Epoch Time นะครับเขาตีพิมพ์ไว้ที่วันที่ 21 มกราคม 2024 นะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับเขาบอกว่าเครือรถเช่าระดับโลก Hertz นะครับได้ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่าจะขายรถยนต์ไฟฟ้า 20,000 คันนะครับและแทนที่ด้วยรถยนต์เชื้อเพลิงการศึกษาเนี่ยยังแสดงให้เห็นว่าอุบัติเหตุการชนเพิ่มขึ้นในช่วงแรกของผู้ขับขี่เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้านะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับในสื่อของ Epoch Time เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ขับรถไฟฟ้าเนี่ยที่เขาเปลี่ยนมาจากรถเชื้อเพลิงนะฮะหรือว่ารถน้ำมันหรือว่ารถสันดาปนะฮะ เมื่อเขามีการเปลี่ยนมานะฮะเขาบอกว่ามันมีค่าบำรุงรักษาเนี่ยที่สูงนะฮะ แล้วก็การศึกษาหรือการวิเคราะห์ของเขายังพูดต่อไปด้วยว่าคนที่เคยเช่ารถน้ำมันนะครับพอเขาเปลี่ยนมาเช่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นนะครับ ความน่าสงสัยตรงนี้นะครับ มันก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยขายรถยนต์ไฟฟ้า 20,000 คันนะครับ จากบริษัทเช่ารถชื่อดังก็คือ Hertz นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าค่าบำรุงรักษาเนี่ยมันสูงนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญก็คือเรื่องราวของอุบัติเหตุนะฮะที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ จากปกติที่คนเช่ารถของเขาเนี่ยใช้รถน้ำมันใช่ไหมครับ แต่พอช่วงแรกที่เขาเปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นอย่างผิดสังเกตนะครับ ต่อมานะครับ CNN ยังรายงานว่านักวิจัยจาก LexisNexis นะครับ Risk Solution นะครับดูข้อมูลประกันภัยและพบว่าเมื่อเจ้าของรถเปลี่ยนจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินนะครับมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพวกเขามีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการวิจัยเมื่อกี้นะครับมันก็บ่งบอกว่าความคุ้นชินในการขับรถนะฮะมันก็มีผลกับการเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ มันก็ลิงก์กับข่าวในไทยได้นะครับ ที่มี 3-4 เหตุการณ์เนี่ยอาจจะเกิดจากคนเหล่านั้นนะฮะเขาขับขี่รถน้ำมันมาก่อนนะครับ แล้วการที่เปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วความชำนาญในการขับขี่มันยังไม่มากพอนะครับ แล้วก็ตรงกับบ้านเรานะครับ ที่คนขับขี่รถไฟฟ้าส่วนมากก็จะเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะสมัยใหม่เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้วประสบการณ์ในการขับขี่อาจจะยังไม่มากพอนะครับ แล้วความคุ้นเคย หรือว่าความคุ้นชินอย่างใน นักวิจัยของ LexisNexis เขากล่าวไว้นะครับ มันยังมีไม่มากพอนะครับ มันเลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็อาจจะเป็นได้นะครับ แล้วผลการวิจัยนะฮะยังมีต่อว่าในแง่ของอุบัติเหตุต่อผู้ขับขี่ 1,000 คนนะครับเขายกตัวอย่างอย่างคนที่ขับขี่เทสลานะฮะจะมีการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าผู้ขับขี่รถยนต์ยี่ห้ออื่นนะฮะเพราะเขาบอกว่าเทสลาเนี่ยรถไฟฟ้านะครับ โดยอยู่ที่ 23.54 ครั้งนะฮะต่อผู้ขับขี่ 1,000 คนนะครับ ทันทีที่คนขับเนี่ยเข้าไปในรถเทสลานะฮะรถจะสตาร์ทและพร้อมที่จะขับนะครับผม เมื่อคนขับออกจากรถ รถจะปิดเครื่องอัตโนมัตินะฮะการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหมายความว่าจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะฮะหรือว่าการสั่นสะเทือนนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างการเปิดหรือว่าปิดนั้นยากนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเทสลาเนี่ยเวลาที่เขาสตาร์ทรถอยู่เฉยๆ มันจะค่อนข้างที่จะเงียบมากนะครับ อย่างใน BYD เนี่ยแอดยังเคยได้ยินนะครับว่าเขายังสร้างเสียงจำลองมาเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยรู้ว่ารถเนี่ยมันสตาร์ทอยู่นะครับ การที่รถไฟฟ้ามันเงียบมากก็อาจจะส่งผลกับการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือนกันนะครับเขาบอกแบบนี้มานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยของรถไฟฟ้าเนี่ยเขายกตัวอย่างอย่างเทสลานะเขาบอกว่าเทสลานั้นเร็วนะครับ ความเร็วของรถยนต์เทสลาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะฮะเช่นกันด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอันทรงพลังของเทสลานะครับซึ่งสามารถเร่งความเร็วได้เร็วกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินทั่วไปมากนะครับ จากข้อมูลของ Car and Driver Tesla Model 3 นะฮะ Long Range นะครับแม้แต่รุ่นที่เน้นประสิทธิภาพน้อยกว่าก็ยังสามารถเร่งความเร็ว 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับได้ในเวลา 4.1 วินาทีนะครับจากการเปรียบเทียบกับ BMW 330i นะฮะใช้เวลามากกว่า 1 วินาทีนะฮะกว่าจะไปถึงความเร็วนั้นนะครับจากการทดสอบโดยรถยนต์และคนขับเวอร์ชั่นประสิทธิภาพของ Tesla Model 3 นะฮะ สามารถทำงานนี้ให้เสร็จภายใน 3.1 วินาทีนะครับ ก่อนเทสลาความเร็วแบบนี้จะสงวนไว้สำหรับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงนะครับ cleantechnica.com นะครับ เขียนเกี่ยวกับงานวิจัยของ Lending Tree นะฮะว่าผู้คนจำนวนมากสนใจเทสลาเนื่องจากรถยนต์เร่งความเร็วนะฮะแล้วขับแรงเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ สิ่งแรกที่ผู้คนทำเมื่อทดลองขับเทสลาคือการเหยียบคันเร่งนะฮะและสัมผัสกับความตื่นเต้นของแรงบิดนั้นในทันทีนะครับ มอเตอร์อันทรงพลังแม้แต่เทสลาที่ช้าที่สุดในตลาดเนี่ยก็ยังเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเทสลานี่มันเร็วและแรงมากนะฮะแล้วคนขับส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นวัยฉกรรจ์นะครับพอขับปุ๊บอย่างแรกที่เขาอยากจะลองก็คือความแรงของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะฮะ ในธุรกิจประกันภัยมีความเชื่อมโยงระหว่างแรงม้ากับความถี่ และจำนวนการเคลมประกันด้วยนะครับรถที่เร็วกว่ามีแนวโน้มที่จะชนมากกว่าและชนหนักกว่านะครับส่งผลให้การเกิดรถชนที่ร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้ายังขาดเสียงเครื่องยนต์นะฮะตามที่แอดเนี่ยเล่าไว้ในตอนแรกนะครับเขาบอกว่าขาดเสียงเครื่องยนต์ตามปกติที่มาพร้อมความเร็วนะฮะคุณคงจินตนาการได้เลยว่าคนขับอาจจะไม่ค่อยตระหนักถึงความเร็วที่พวกเขากำลังไปนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเทสลาเนี่ยที่ใช้ระบบ Autopilot นะครับมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่ารถยนต์ทั่วไปถึง 10 เท่านะครับแต่ในความคิดของแอดเนี่ยยังไงการขับขี่รถนะด้วยความเร็วมากเกินไปยังไงก็เสี่ยงอุบัติเหตุอยู่ดีนะครับแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะแรงในการออกตัวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอย่าง BYD Seal เนี่ยที่เคยโฆษณาไว้นะฮะก็คืออยู่ที่ 3.8 วิใช่ไหมครับถ้าเป็นรุ่น Performance นะฮะแล้วก็พวก Tesla เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ประมาณ 4 วิเนี่ยแถมยังไม่มีเสียงของเครื่องยนต์ที่เร่งตามเหมือนรถสันดาปอีกนะครับอันนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดเสียทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนื่องจากเครื่องยนต์นั้นมันไม่มีแล้วก็มอเตอร์มันทำงานเงียบเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วสุดท้ายที่แอดจะฝากไว้ก็คือเว็บไซต์ state.com นะครับผมเขายังเคยรายงานไว้ว่าผู้ผลิตรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายังเคยรายงานผลเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะครับว่าหลักๆเนี่ยมันมาจาก3เรื่องนะฮะมันก็คล้ายๆกับที่แอดเนี่ยกล่าวไว้ในตอนแรกนะครับข้อแรกก็คือน้ำหนักของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเขาบอกว่ามันมีมากกว่ารถยนต์ปกตินะครับหรือว่ารถสันดาปนะครับทำให้เวลาการเกิดการชนเนี่ยย่อมมีความเสียหายกับรถยนต์คันอื่นหรือผู้คนมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์สันดาปเพราะต้องติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่จนมีน้ำหนักมากนะครับผมอันนี้เขาบอกนะครับข้อ2ก็คือสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้านั้นแรงเกินไปนะครับทำให้ง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับเรื่องนี้นะครับว่าคุณเนี่ยอยู่หลังพวงมาลัยที่รถที่กำลังแรงนะฮะอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยขับรถที่แรงแล้วก็จะไปท้าทายความเร็วอะไรง่ายๆนะฮะเพราะว่ารถที่มีความเร็วมากมันก็เป็นดาบสองคมนะครับยังไงถึงช้าถึงเร็วเนี่ยแอดอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดว่ายังไงก็ถึงเหมือนกันนะครับยังไงอยากให้พออยู่หลังพวงมาลัยโดยเฉพาะรถไฟฟ้าที่มันออกตัวเร็วมากนะครับทุกคนก็อยากให้ระวังในการขับขี่ดีๆนะฮะอย่างที่แอดมินเนี่ยเสนอข้อมูลในตอนแรกเห็นไหมฮะขนาดแค่จะจอดรถธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าอาจจะแตะคันเร่งเพื่อที่จะ เข้าไปถึง area ให้มันใกล้ขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นการตกใจใช่ไหมครับว่ารถมันพุ่งหรือยังไงฮะเขาเลยเหยียบต่อจนรถเนี่ยชนจนเกิดอุบัติเหตุแบบรุนแรงได้เลยนะครับอย่างตอนแรกที่แอดเนี่ยเสนอคลิปไปนะครับเอามานะครับเขาก็บอกว่าการออกแบบที่เน้นความดุดันเพื่อจูงใจผู้ซื้อรถในสหรัฐอเมริกานะฮะก็คืออย่างพวกรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะออกแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆมาเลยนะครับแล้วก็บวกกับเน้นเรื่องเกี่ยวกับสมรรถนะความเร็วมันก็จูงใจทำให้คนเนี่ยขับรถเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองขับรถสปอร์ตอยู่เลยเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นก็มีส่วนเหมือนกันนะครับยังไง 2-3 ข้อเนี่ยแอดมินอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักไว้เสมอนะครับว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่ 8-90% ในท้องถนนเนี่ยก็คือเกิดจากการขับรถเร็วโดยประมาทนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงของรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่มีนะฮะอันนี้มันก็จะเป็นแรงบวกอีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีอาจจะคิดว่ารถเนี่ยมันดับไม่ได้สตาร์ทอยู่ทั้งที่มันสตาร์ทอยู่แล้วก็เหยียบเพื่อจะออกตัวไปเลยนะฮะแล้วกลับกลายเป็นเหยียบผิดบวกกับแรงตกใจในการขับรถนะฮะมันเลยทำให้รถเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแบบน่ากลัวได้นะครับยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนขับรถไฟฟ้าทุกท่านนะครับยังไงวันนี้แอดมินมาเสนอข่าวแค่นี้นะครับแล้วถ้าเกิดมีความรู้อะไรกับเรื่องราวรถ EV หรือรถ ICE ก็จะนำมาฝากใหม่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าแอดมีความรู้อะไรใหม่ๆก็จะนำมาให้เพื่อนๆกันอีกนะครับวันนี้แอดลามานะครับสวัสดีครับ